เต๋อคืนสู่จอในรอบ 17 ปีประกบ ณิชา แบรนด์ติ้งซีนีมาเตรียมส่ง HALABALA ป่าจิตหลุดหนังสยองขวัญแอคชั่นสุดระทึกแห่งปีเตรียมเข้าฉาย 3 เมษายนนี้พบกับการกลับมาของเต๋อฉันทวิชช์ธนเสวี กับบทนำในหนังสยองขวัญอีกครั้งในรอบ 17 ปี พร้อมประกบกับนักแสดงสาวณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวนิชในผลงานภาพยนตร์ที่ dark และลึกลับที่สุดในชีวิตเต๋อฉันทวิชช์ธนเสวี รับบทสารวัตรแดนนายตำรวจผู้ต้องเข้าไปสืบสวนเหตุการณ์ประหลาดในป่าฮาลาบาลา บทบาทนี้ถือเป็นการเปลี่ยนโหมดครั้งใหญ่ เพราะต้องถ่ายทอดความเข้มข้นดราม่าและความลึกลับในบรรยากาศสุดสะพรึง ณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวนิชกับผลงานภาพยนตร์ที่ลึกลับในบทวิหญิงสาวที่ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ถือเป็นก้าวสำคัญของเธอในการเปลี่ยนจากภาพจำเดิมสู่บทบาทที่ลึกซึ้งและท้าทายมากขึ้น ปูแบล็คเฮดหรืออานนท์สายแสงจันทร์ที่เข้ามาร่วมสร้างสีสันและเพิ่มความลุ้นระทึกให้กับเรื่องราว ด้วยบทบาทตับตาไฟ ตัวละครที่ซ่อนความลึกลับและอาจเป็นกุญแจสำคัญของเรื่อง นอกจากทีมนักแสดงระดับแถวหน้าแล้ว ภาพยนตร์ HALABALA ยังมาพร้อมโปรดักชั่นสุดอลังการภายใต้การกำกับของเอกสิทธิ์ไทยรัฐนักเขียนบทชื่อดังที่ฝากผลงานมาแล้วมากมาย เตรียมเปิดประสบการณ์ความสยองครั้งใหม่ในดินแดนต้องห้ามฮาลาบาลาป่าที่กลืนกินทุกชีวิตที่เข้าไป พร้อมเปิดฉากความระทึกวันที่ 3 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์ หลังจากที่ฆ่าอาชญากรโดยไม่ได้ตั้งใจขณะปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจแดนก็ถูกเนรเทศไปยังจุดห่างไกลในป่าฮาลาบาลาอันน่าขนลุก เมื่ออาชญากรฉาวโฉ่และไร้ความปราณีหลบหนีออกจากคุกและหลบหนีเข้าไปในป่าเดียวกัน แดนขัดขืนคำเตือนอันเป็นลางร้ายให้หลีกเลี่ยงและจัดตั้งหน่วยรบติดอาวุธที่นำโดยร่างทรงเพื่อตามล่าผู้หลบหนี ขณะที่พวกเขาเจาะลึกเข้าไปในป่า พวกเขาพบกับปรากฏการณ์แปลกประหลาดและเหนือธรรมชาติ รวมถึงเสียงกระซิบที่น่ากลัวและสัตว์ประหลาดที่ตั้งใจจะล่าพวกเขาท่ามกลางความโกลาหลแดนค้นพบแท่นบูชาลึกลับที่เกี่ยวข้องกับตำนานโบราณของชนเผ่ากินเนื้อคนที่เคยอาศัยอยู่ในป่า ขณะที่ภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์รอคอยการกลับมาของเขาอย่างใจจดใจจ่อ แดนต้องรวบรวมพละกำลังทั้งหมดเพื่อนำทางผ่านภูมิประเทศที่อันตรายเมื่อพลังเหนือธรรมชาติของป่าเข้ามาใกล้ ภารกิจก็เข้าสู่การแข่งขันเอาชีวิตรอดที่แสนจะฝันร้าย สารวัตรแดนนำทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่อนแอออกตามล่าผู้ต้องขังที่หลบหนีอย่างโหดร้ายในป่าฮาลาบาล่าทางตอนใต้ของประเทศไทย แต่กลับพบว่าความลับอันดำมืดในป่ากำลังหันกลับมาต่อต้านพวกเขา ภาพยนตร์สยองขวัญภาษาไทย นำแสดงโดย เต๋อ ฉันทวิชช์ธนเสวี และผลิตโดยแบรนด์ติ้งซีนีมาเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกเนรเทศไปยังจุดตรวจที่ห่างไกลในป่าฝนฮาลาบาลา เมื่ออาชญากรชาวโชหลบหนีออกจากคุก เขาและหน่วยติดอาวุธรวมถึงร่างทรงต้องเจาะลึกเข้าไปในป่าเพื่อตามล่าผู้หลบหนี แม้จะได้รับคำเตือนอันน่ากลัวให้หลีกเลี่ยง